สั่งไล่ออกแล้วรองผู้กำกับถูกจับเอี่ยวแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลงทุนเทรดหุ้นออนไลน์ตั้งคณะกรรมการสอบเอาผิดวินัยร้ายแรงข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทสยามบุญสมผบชน.พร้อมด้วยพลตำรวจตรีเกียรติคุณสนธิเนนผบกน.2 สั่งการให้บกน.2 ดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงและให้ออกจากราชการนายตำรวจสังกัดบกน.1 ยศพันตำรวจโทรองผู้กำกับสอบสวนสน.แห่งหนึ่งพื้นที่นครบาลภายหลังจากพนักงานสอบสวนกก2บกปอท.ตามหมายจับศาลอาญาที่ 5865/2568 ลงวันที่ 6 ตุลาคม 2568 ซึ่งออกตามคำร้องของพนักงานสอบสวนกก2บกปอท.ให้จับกุมตัวนายพศินกนกพรันข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนสมคบโดยการตกลงตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันเป็นอังยี่ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมากรณีดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนพฤษภาคม 2568 ผู้เสียหายพบเห็นโฆษณาบนฟีดเฟซบุ๊กเกี่ยวกับการชักชวนลงทุนเทรดหุ้นออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มชื่อ FinniMax โดยในระยะแรกสามารถเบิกถอนเงินได้ตามปกติต่อมาเมื่อผู้เสียหายลงทุนเพิ่มมากขึ้นและต้องการถอนเงินแต่ไม่สามารถถอนเงินออกจากระบบได้จึงเชื่อว่าถูกหลอกลวงมูลค่าความเสียหายรวมกว่า 1.2 ล้านบาทเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับผู้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดจำนวน 24 รายจับกุมผู้ต้องหาในคดีได้จำนวน 16 รายและอายัดตัวผู้ต้องหาในเรือนจำ 1 รายและได้ทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลพร้อมตรวจยึดของกลางและทรัพย์สินต่างๆประกอบด้วยรถยนต์ 9 คันกระเป๋าและเครื่องประดับแบรนด์เนม 48 รายการเงินสดหลายสกุลมูลค่ารวม 295,920 บาทโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 23 รายการสมุดบัญชีธนาคารบัตร ATM 92 รายการรวมมูลค่าสิ่งของตรวจยึดกว่า 21 ล้านบาทและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอหมายจับบุคคลที่มีส่วนร่วมในขบวนการเพิ่มเติมอีกจำนวน 5 รายจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกก2บกปอท.พร้อมด้วยกก1บกปอท.บูรณาการกำลังร่วมกันตรวจค้นเป้าหมาย 6 จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครและอุดรธานีตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 68 ที่ผ่านมาขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ